สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วตอนนี้มาอยู่ในเกม Slime Isekai Memory นะครับ ซึ่งตอนนี้เกมก็ได้ collab กับ
解析
อนิเมะเรื่องฟรีเรนนะครับ
完了しました。
นี่ครับ
告、
อย่างเท่เลย
異世界における魔法体系を構築。
นี่มันลิมุ
再現完了。
เรนหรือเปล่าเนี่ย
実行します。
ฟิวชั่นกันเหรอ
ベルゼビュート・ディメンション。
โซทัสโอ้ย
他の魔法も実行しますか？
โดนฟรีเรนสิงร่าง เท่มากกับอีกตู้หนึ่งครับ
一番すごいのに頼んだぞ。
น่าจะเป็นท่าประสานหรือเปล่า
じゃあ気をつけてね。
ฟรีเรนริมรุ
はあ、今だ、フリーレ。
ゾルトラーク。
โหอลังการ
大丈夫？
まったく。クソみたいな思い出しかないな。
นี่ ฮิเมล
でも、楽しかったよ。僕は君たちと冒険ができてよかった。涙の別れなんて、僕たちには似合わない。
เป็นตัว buff เหรอครับ
だって、
ไม่เคยเล่นเกมนี้ซะด้วยสิ
また会った時に
เลยไม่รู้ว่ามัน
恥ずかしいからね。
เป็นตัวอะไรนะ มันจะมีตัวโจมตีกับตัว buff หรือเปล่าเนี่ย เหมือนไม่เป็นท่าโจมตีนะของฮิเมลอะโอเค เดี๋ยวผมไปเปิดกาชาดีกว่า
解析。俺は
มันแจกมา 191 เพชร
一人じゃない。
ซึ่งไม่พอ1มัลติ1มัลติต้องใช้ 300เผื่อตู้อื่นแล้วกัน
平和だね。
告、高密度のエネルギーを検出しました。
นี่คือได้ SR ใช่ไหมเนี่ย
急がないとヤバそうだ。このオーラは。なっ。おいおい、これって。
เอ๊ะสีทองไม่ใช่ดิ สีรุ้งมันต้อง UR ใช่ไหมเห็นเกลือ
今度は私の理想を。
มันแจกกี่ตู้เนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือการันตี SR แบบสุ่ม EX Character
平和だね。
เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ตอนได้ UR เนี่ย5ดาวดิเกมนี้มันเรียกใช่ไหมไม่ใช่ UR อ๋อต้องกดก่อน
告、高密度のエネルギーを検出しました。
อ๋อต้องขึ้นฉากอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นสีรุ้งใช่ไหมไอตัวผู้ชายผ้าคลุมนั่นแหละ
急がないとヤバそうだ。このオーラは。なっ。おいおい、これって。
สแกน เด้งอีกทีนึง นี่
やばいんじゃないか。
ออร่าสวยงามมาก
そっか。よかった。
ชูนะเหรอ
お母さんにも
เสียงแบบเนี้ย
見せてあげたかったな。
เอ้า
とっておきだよ。どれ。
ชิซุย
行くよ。
ชิซุยเทศกาล Date Night Duty ก็น่ารักดี แต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าไง ไม่รู้ tier list เลยเกมเนี้ย เห็น collab ฟรีเลนเลยโหลดมาดูก็จะเปิดกาชาเอาฟรีเลนซะหน่อย
高密度のエネルギーを検出しました。
อันนี้ ลุงปะ เด้งอีกทีนึงเด้งอีกทีนึง เอา โอ้โห เข็มจัดเลย อย่างนี้ต้องดวงดีฟรีเลนแน่นอนไปเปิดฟรีเลนฟิวชั่นดีกว่า เดี๋ยวละ
俺は
解析完了しました。
ควรจะแจกสักหนึ่ง multi ได้เลียดีมันๆหน่อย
平和だね。平和だね。
高密度のエネルギー。
ฮะ แสดงว่าที่ขึ้นแบบสัมผัสได้ที่วิ่งที่หัวนี่คือไม่ได้ spoil ว่ามันจะได้สีทองขึ้นไปใช่ไหม ต้องดูออร่าอย่างเดียวเลย ไอเนี้ยไม่มีผล
高密度のエネルギーを検出。
急がないとヤバそう。
ลุง
おいおい、これって。
ลุงลุงลุง แจกสักหนึ่งมันตีไม่ได้เหรอ
平和だね。
高密度のエネルギーを
โอ้โห
急がないとヤバそうだ。
สว่างเชียวตอนเช้า 4 ดาวไป
平和だね。
高密度のエネルギー。
ตอนเช้าแล้ว สแกน ปุ๊บ ชาวบ้านหนึ่ง
平和だね。
นี่ไงฟรีเลนได้มีลุ้น ตอนเย็นไง
高密度のエネルギーを
นี่ไงฟรีเลนมาละ
急がないとヤバそう。おいおい、これって。
เอ้ย เวโดล่า
解析完了しました。
เกลี้ยงแล้ว
告。
ก็แจกประมาณนี้ครับใครสนใจไปโหลดกันได้นะครับผม
俺は
collab ฟรีเลนนะครับ
解析。
ล่าสุดจำได้ว่าเหมือน จะ collab โอเวอร์ลอดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวขอตัวไปเรียดีก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็มาแค่นี้แล้วกันครับ มาเปิดเล่นๆอย่างนี้แล้วกันนะ
一番すごい技頼んだぞ。
เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่า collab ฟรีเลนนะครับ
じゃあ気をつけてね。
ได้โหลดกันมาเล่น BAD กันได้นะครับ
今だ、
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วเจอกันนะครับผม
ドルトラ。
บึ้ม